สวัสดีครับ พบกับผมเป็กอีสานอ้อยต้อยครับผม นะครับมื้อนี้ มาทางน้ำพวยนะครับ มื้อนี้ ว่าสิมาหาเล่นเบิ่งครับ ยายเรามาสิลองว่าสิมาลองเก็บ หา งมปลาเบิ่งครับ ว่าสิมีบ่นะครับ แต่ว่าบัดมาพ้อนี่นะครับ ของดีริม ฝั่งพองนะครับ ริมฝั่งพองริมฝั่งพวยนะครับ นี่ครับ งามแฮง นะครับ อันนี้บ้านผมเอิ้นว่าผักกุ่มนะครับ ผักกุ่ม เดี๋ยวก็จะเก็บไปนะครับเอาว่าจะเอาไปไว้ตะขั้นสมนะครับ อันนี้ต้นหนึ่งนะครับ ทางหน้าปูน มีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งกันครับผม แค่นี้ก็พอได้กินแล้วครับผม ยายก็มาลองกันงมปลาเบิ่ง สิเป็นตามีบ่บุแต่ว่าผมก็มาเก็บผักกุ่มเบิ่งก่อนแล้วครับผม เป็นของธรรมชาติเนาะบ่มีเจ้าของครับเก็บได้เลยครับผม ยอดงามๆเลยเด้ นะครับ เก็บเอายอดอ่อนๆมัน
มีปลาสักกระตัวเลย
ทั้งเหอะมันเป็นไดใหญ่ พุ่นไหม
จังว่าสิลงไปพูดละ
นะครับโอ้ย บ่อึดอยู่อึดกินนะครับ บ้านเฮาครับ สารบ้านเฮาบ่มีอึดอยู่อึดกินดอก อุดตะฟังกะซัน <laughs> เดี๋ยวมาหาแนวใส่ไว้ก่อนครับผม คงสิหลายอยู่ ทางหน้าผมก็ทรงมี อย่าง เบิ่งนำตะฝั่งไว้จั่งซี้แหล้วครับ ก็สิมีอยู่ ต้นสองต้น ทางหน้า มีฮอดคนเก็บแล้วติหรือจั่งใด เอาต้นน้อยๆนี่ล่ะก่อน โอ้ยอดใหญ่ดีเว้ย ยอดใหญ่ดีอยู่ครับยอดงามดีอยู่ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ครับผม อุ้มใหญ่แต่ว่า คือจั่งใบมันสิแก่แล้วครับ ใบมันแก่แล้ว อันนี้พอได้อยู่ อยากได้พอได้แหน่ก็เอาละครับ
ตัวนึง เอาเนี่ยเต้นออกซ้ำ โอ้ยว่าได้ปลาตัวนึงว่าซั่น เอาถุงเขียวมาเบิ่งดูค่ะ อะ
ครับ
ตัวเขียวมาย้ายเบิ่งดูเนี่ย ได้ตัวนึงมันเต้นออกแล้วนี่ตัวที่สอง เอาตัวมาเลือกเก็บไว้ ใส่หมวกก็ได้ดอก
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมื้อนี้ มาหาเก็บผักเนาะ <laughs> ไปไว้แต่กินครับ ผักธรรมชาติ บ่มีสารพิษ โอ้แต่ฟังคือสั่นแท้
เป็นว่าเถอะ
อู้แต่ฟังสั่นครับ อยู่สูงๆครับ เก็บ นะครับ นี่ก็ยอดงามแต่ว่า ข้างล่างยอดก็มีแมงกินนะครับ โอเคเบิดแล้ว โอเคยอดหนึ่ง ถ้าเป็นยอดมันจั่งซี้ก็เก็บไปเลยนะครับ มัน ก็กินได้ เบิด กินบ่ได้ตั้งแต่ยอดมันแก่เท่านั้นแหละครับ นี่ครับยอดแก่ๆจั่งซี้ก็ เก็บบ่ได้นะครับ
นี่เขาว่าถึง
ไปครับต้นนี้เบิดแล้ว มีอีกต้นบ่น้อบ่มี นะครับผมอยู่เทิงโคกพู้นล่ะ ให้ยายลงไปงมนะครับ ว่าสิขึ้นแล้ว อยู่หั้นทรงปลาทรงท้วงหลายอยู่ซั้นเดะตอนแรกว่าสิบ่ถ่ายครับผมบัดทีนี้ ทรงท้วงหลายอยู่ งมเล่นอยู่หั้นนะครับ เพิ่นเคยหาจั่งซี้นะครับอยู่ใน ช่วงฤดู ปลายฤดูหนาวนะครับสิเข้าฤดูร้อนจั่งซี้ครับมันก็สิมีปลา ที่มันอยู่ในถ้ำในหยังจั่งซี้นะครับเพราะว่ามันจำศีลนะครับ ปลามันจำศีลนะครับมันสิอยู่แบบอยู่นำข้างฝั่งอยู่นำอันนี้นะครับปลามันสิบ่ค่อยแล่นนะครับ นะครับก็งมมันงมอยู่ ไอ้ทางใต้พู้นล่ะครับงมอยู่เรื่อยๆแหละ อันสิขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกว่าสิไปเบิ่งทางพองบัดทีนี้ ทรง ออกบ่ายกว่าๆแล้ว แลงแล้วครับ เดี๋ยวสิเข้าบ้านแล้วครับบัดนี้ แต่ฝั่งก็ขึ้นยากยากครับ <laughs> แต่ไคแน่อยู่ครับมีบันไดเพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ ไปครับยายขึ้นแล้ว มาหาแต่พอได้กินนะครับผม มาหาลองเบิ่งซื่อๆ ว่าจะได้จั่งใดเนาะ นะครับ เก็บอยู่นี่ก็ได้หลายอยู่นะครับผมพอได้ไปคั้นส้มพู้นละ นี่อันนี้เป็นของธรรมชาตินะครับอยู่บ้านก็มีอยู่ครับ บ้านก็มีอยู่ต้นหนึ่ง ต้นใหญ่เลยล่ะเดี๋ยวก็แม่นน่าก็ไปเก็บอยู่บ้านตื้มอีกนะครับ เก็บอยู่บ้านมาใส่กันตื้มอีกไปคั้นส้ม นะครับ นี่ ธรรมชาติคือจังย้าย ทรงสีสิได้ปลาอยู่ พอได้เอาปลาไปปิ้งอยู่ครับผม อันนี้นะครับได้ผักกุ่มมาแล้วนะครับก็สิเอามาแช่
ใส่แล้วเข้าก่อน
ใส่ละเฮ้เขาเอามาวางไว้ใส่ละ
จับผมแล้ว
นั่นเทิงๆนะครับมื้อนี้ได้มากะ 2-3 ต้นนะครับแต่ว่าก็ได้มาพอกินแล้ว วิธีการเฮ็ดก็บ่ยากนะครับเอา
ใส่น้ำแล้วก็
น้ำสะอาดนะครับเอาน้ำกินเฮานี่ล่ะเอามาใส่ไว้นะครับแล้วก็เอาเกลือลง หลายบ่ยายเกลือ
เกลือก็พอดีกะว่ามันสินัวพอดีนะ
กะว่าส่ำเราเฮ็ดต้มเฮ็ดแกงเลยล่ะแม่นบ่ยายรสชาติ
เออ
เฮ็ดประมาณรสชาติประมาณนั้นครับประมาณนัวๆล่ะ
ก็ใส่ข้าวพร้อม
แล้วก็ ใส่ข้าวเหนียวนะครับ
มัน แช่มันลวกแล้วก็กินได้เลยบ่ต้องเฮ็ดขั้นหลายขั้นตอน
โอ้ เอาเฮ็ดจั่งซี้เลยแม่นบ่ยาย
เออ
โอ้ง่ายง่ายเลยครับ อันนั้นก็ปลานะครับที่ไปงมมาได้อันนั้นก็สิปิ้ง อันนี้ส้มผักก็สิแช่ไว้ครับเพื่อมีเมนูอิหยังข้างหน้าไปนะครับ
ได้
นี่ครับแช่ไว้
4-5 คืนก็กินได้เลย
นั่นนะครับผมก็มาคลิปนี้นะครับก็ฝาก
เอาอันฝาปิดมาปิด
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ